ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของริปโป้โอ้โหใหญ่จังบวกคอมโบกับคุณลุงเซเนียลใน patch ปัจจุบันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคอมโบนี้เนี่ยเล่นง่ายเล่นสนุกเล่นมันนะครับแล้วผมมองว่าเอาไปเก็บดาวได้ค่อนข้างที่จะง่ายด้วยนะซึ่งคอมโบจะเป็นยังไงเล่นยังไงเซตไอเทมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนเข้าไปดูเนี่ยฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอสัก500ไลค์แล้วกันนะครับขอบคุณครับโอเคมาอย่างแรกนะครับที่เราจะมาดูในส่วนของลิปโป้นะครับก่อนจะไปแนะนำคอมโบอะไรต่างๆลิปโป้เซเนียลเนี่ย ก็แนะนำคอมโบง่ายๆก่อนละกันนะครับลิปโป้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเอา Devil Awakening มาถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยคอมโบผมแนะนำว่าทำไงก็ได้ครับคือจ่ายสกิล1สกิล2ไปให้หมดก่อนค่อยเปิด ulti เพราะว่าถ้าเราจ่ายสกิล1สกิล2หมดปุ๊บเนี่ยมันติด cooldown เห็นไหมเนี่ยสกิลติด cooldown ปุ๊บเราเปิด ulti นะครับตุ้ม Devil Awakening มันจะลด cooldown สกิล1สกิล2ให้ทำให้เราเนี่ยกลับมาใช้สกิล1สกิล2ต่อ damage ต่อคอมโบได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เวลาลิปโป้ใช้สกิลเนี่ยก็แนะนำนิดนึงแล้วกันสำหรับมือใหม่นะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับสกิล1 1ทีตี1ครั้งสกิล1 1ทีตี1ครั้งสกิล1 1ทีตี1ครั้งสกิล2นะครับแต่ว่าถ้าเปิดจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ใช้สกิล2ก่อนเพราะว่าลิปโป้อ่ะเวลาใช้สกิล2เสร็จปุ๊บเนี่ยตีปกติเนี่ยมันลด cooldown สกิล2 1วิครับตีปกติลด cooldown สกิล2 1วิใช้สกิล1ลดสกิล2 1วินะครับเห็นป่ะเนี่ยมันจะลดสกิล cooldown สกิล2บ่อยเพราะงั้นเนี่ยสกิล2ใช้ไปเลยเจอหน้าศัตรูปุ๊บเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยสมมติศัตรูอยู่ไกลเนี่ยพุ่งสกิล1ปาสกิล2 slow ปุ๊บตีตบป้าปุ้งตบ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 ไล่ตบไล่ตบไล่ตบไปแค่นี้เลยนะครับคอมโบลิโป้ไม่มีอะไรเข้าถึงตัวสกิล1สกิล2แล้วไล่ตีไล่ตีไล่ตบไล่ตีไล่ตบไล่ตีไล่ตบแค่นี้นะครับซึ่งลิโป้กับเซเนียลคอมโบไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีในเกมแล้วกันนะคือในเกมน่าจะเห็นภาพมากกว่าแต่เอาง่ายๆว่าลิโป้เนี่ยหลักการง่ายๆนะลิโป้เข้าไปเปิด เสร็จปุ๊บลิโป้เลือดลดประมาณสักเหลือเลือด 80% อะไรเงี้ยเลือดลด 20% 30% เนี่ยเซเนียล warp ลงจังหวะที่เซเนียล warp ลงมันจะมีโล่นะครับโล่ใหญ่ๆแบบเป็นบาร์โค้ดเลยให้ลิโป้พอโล่นั้นลงมาเสร็จอะทุกคนโล่ลงมาเสร็จปุ๊บ เซเนียลลงมาตามภายใน2วิป่ะลงมาตามปุ้มนะครับเลือดแม่งเด้งนะครับมีเลือดมีโล่มีอะไรเงี้ยแบบโอ้โหบอกเลยว่าบวกยาวๆบวกมันๆบวกนัวๆแน่นอนนะครับสำหรับลิโป้ซึ่งวันนี้เนี่ยด้วยความที่ ผมจะทำเป็นลิโป้เซเนียลเนาะลิโป้ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเหมือนกันนะครับก็ขอแนะนำเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะเป็นกึ่งแท้งกึ่ง damage ละกันนะครับโอเคมา ในส่วนของไอเทมเนี่ยเปิดมาปุ๊บผมขึ้นเป็น Hunter Knife นะครับดาบฟาร์มเล็กแล้วขึ้นมาเป็น Blue Quiver นะขวานฟาร์มกลางในการเพิ่มเลือดให้ลิโป้เนี่ยเข้า fight ออก fight ได้ง่ายขึ้นถามว่าลิโป้เล่นดาบได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าอย่าเล่นเลยนะครับคือมันแรงจริงแต่ว่าผมมองว่าความถึกดีกว่าความแรงในความคิดผมนะเพราะงั้นเนี่ยเล่นเป็นขวานดีกว่า ต่อมาก็ขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีในการเข้า fight ง่ายออก fight ง่ายให้เหมาะกับลิโป้เนาะแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มให้ตัวเองเนี่ยถึกมากๆเนี่ยก็ขึ้นเป็นขวานฟาร์มใหญ่ได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่มองว่าเฮ้ยพี่ผมแบบอยากมี damage แล้วนะครับก็เว้นขวานไว้ก่อนนะครับก็ขึ้นแค่นี้ขวานฟาร์มเล็กขวานฟาร์มกลางรองเท้ากันซีซีแล้วก็ขึ้นมาเป็น Spear Longinus สำหรับผมเล่นลิโป้เนี่ย Spear Longinus ดูเป็นไอเทมที่ดีที่สุดและดีกว่าโบเคนดีกว่ามูลานะเพราะว่ามันบวกทุกอย่างที่ลิโป้ต้องการครับมันบวกเลือดบวกลด cooldown นะครับบวก damage และที่สำคัญคือมันเจาะเกราะให้ด้วยเจาะเกราะของ Spear Longinus อย่างที่ผมอธิบายไปทุกคลิปเลยเนาะมันจะเป็นการเจาะเกราะแบบตีหนึ่งทีหรือ skill หนึ่งทีก็เจาะเกราะถูกป่ะก็เจาะสูงสุด240หน่วยนะครับเวลาเจาะ240หน่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันตีแรงขึ้นเพราะว่าศัตรูเกราะน้อยลงที่สำคัญคือภายใน5วินะครับศัตรูเกราะน้อยลงไม่ใช่แค่กับเรานะครับถ้าเป็นโบเคนน่ะมันจะเจาะเกราะถูกป่ะโบเคนมันจะเจาะเกราะแบบเราตีไปแล้วก็รวมค่าเจาะเกราะไปเลยแต่ Spear Longinus เนี่ยเราตีไปแล้วก็ทิ้งค่าเจาะเกราะนั้นไว้ทำให้เพื่อนที่มาตีต่อจากนั้นไม่ว่าจะเป็น creep โง่ๆนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนที่ตีกายภาพอะไรพวกเนี้ยจะได้รับอัตราการเจาะเกราะจากเราไปด้วยก็ถือว่าเป็นการเจาะเกราะที่ดีมากๆเนาะ แล้วก็บวกเลือดด้วยต่อมาก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มครับในการ เร่ง damage เพิ่มความเร็วในการโจมตีลด cooldown แล้วก็บวกเลือดอีกนะครับออก2ชิ้นนี้เนี่ยบวกเลือดมาประมาณ600บวก500ก็เป็น 1,000 นะครับมี damage ด้วยมีลด cooldown ด้วยทั้ง2ชิ้นเลยบวก buff ฟ้าก็ลด cooldown 40% ก็แบบคือทัดโฮบวกรัวๆบวกนัวๆเนาะก็ค่อนข้างดีครับออก2ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บก็มี damage แล้วผมมองว่าแค่ damage 2ชิ้นเนี่ยก็น่าจะพอนะกับลิโป้นะครับลิโป้เซเนียลพอแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็มี carry อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องแบบเป็น damage ล้วนก็ได้นะครับเป็นแบบกึ่งแท้งกึ่ง damage นี้ผมว่าโอเคกว่าสำหรับลิโป้นะมันไม่ต้องแบบออกดาบแดงเหมือนนาคอสนะครับก็ <coughs> ชิ้นต่อไปก็ขึ้นมาเป็นเลเวทานสำหรับคนที่รัดไอเทมแบบผมนะก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ก็จะขึ้นมาเป็นเลเวทานก็เป็นขวานใหญ่ละทีนี้ก็จะอึดมี damage tank ได้นะครับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ย <coughs> ถ้าเราไม่เจอพวกเวทเยอะๆนะครับถ้าไม่เจอเวทเยอะไม่เจอ true damage ย้ำนะว่าไม่เจอ true damage ออกล็อกชิลเลยครับคุ้มมากไอเทมชิ้นนี้นะครับบวกเกราะ240บวกเลือด 1,200 แล้วถ้าเลือดน้อยๆเนี่ยกดมาปุ๊บเนี่ยเกราะเด้งแบบโอ้โหเด้งแบบเยอะมากนะมีเกราะเซเนียลมีเกราะไอเชียดีแบบ warp ลงเลือดเด้งเลยโอ้โหตายยากมากนะบอกเลยยืนทั้งวันแต่ว่า <coughs> ถ้าเจอพวก true damage นะครับเจอพวกฮายาเตะอะไรพวกเนี้ยนะครับก็แนะนำว่าเปลี่ยนก็ได้ อาจจะออกเป็นในส่วนของ Shield of Loss ก็ได้นะครับมากันไฮยาเตะอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะออกเป็น damage มาสู้แม่งเลยก็ได้แบบไอ้เชี่ยกูกันไปมึงก็ตีกูตายอยู่ดีนะครับออกดาบแดงแม่งเลยนะครับก็ได้เหมือนกันผมอาจจะไม่มองว่ามันดีมากแต่ว่าถ้าเจอพวกแบบ True Damage เยอะๆเนี่ยก็ออก damage ไปสู้เลยแล้วกันเจอไอริเจอไฮยาเตะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกมนี้ครับเกมนี้ผมเจอแวนเม็ดม่วงนะเจอแวนเม็ดม่วงเจอแวนเวทนะครับแล้วก็เจอ mage อเลเตอร์ไปแล้วก็เจอเพนป่าอะไรประมาณนี้ว่าเป็นแบบ damage เวทเยอะๆก็ชิ้นที่ 5 ผมแนะนำว่าให้ออกเป็นทรอยครับคุ้มมากๆนะครับออกทรอยมาเพื่อต้านเวทในเกมที่เจอเวทเยอะๆเวท2เวท3ขึ้นไปแล้วก็ไม่เจอ true damage เนี่ยชิ้นที่ 5 ผมแนะนำนะทรอยดีมากนะครับดีสุดๆเลยคือแบบแม่งตีไม่เข้าแน่นอนแล้วเราตีสวนเนี่ยมันเจ็บตายแน่นอนนะครับพวกเวทพวก mage อะไรต่างๆเนี่ยกลัวลิโป้นะครับชิ้นสุดท้ายครับออกติ๋มๆสำหรับผมถ้าติ๋มๆผมออกเกาะเกิดนะครับแต่ว่าถ้าไม่ติ๋มมากบางเกมแบบบางเกมมีลูกฮึดนะครับเจอเวท damage เวทเยอะๆออกล็อกชิลผมบอกเลยมึงไม่ตายแน่นอน <laughs> ไม่ตายแน่นอนยืนทั้งวันล็อกชิลกดเนี่ยมันกันเวทด้วยนะถ้าจำไม่ผิดไอโล่ที่เด้งขึ้นมานะครับกันเวทด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเล่นแล้วก็มองว่ามันไปเก็บดาวไปปั๊มดาวได้ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันนะครับลิปโป้เซเนียลใน patch นี้ไม่ยากนะครับจริงเล่นง่ายแบบไถเข้าไปอะไถหน้าเข้าไปอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวหลักการวิธีเล่นเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วก็ไอเทมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดู top serv หน่อย top serv ก็ประมาณนี้เนาะอุ้ยจริงๆ Broken Spear ถามว่าดีไหมผมก็ต้องบอกว่ามันเร่ง damage ได้แรงนะครับแต่ว่ามันไม่มีเลือดไม่มีเจาะเกราะให้เพื่อนแล้วก็ไม่มีลด cooldown ด้วยนะครับมันก็สายนี้เนี่ยที่เขาเล่นมาเนี่ยไม่มีลด cooldown เลยนะก็คือใช้ skill เนี่ย cooldown จะมาช้านะครับ ulti cooldown ก็จะมาช้าแต่ว่าแลกมากับ damage ที่เยอะมากๆซึ่งผมไม่ชอบสายนี้นะใครจะเล่นตามก็ลองดูนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่สายนี้เนาะ แล้วก็โอ้ล็อกชิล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 กันหมดเลย ซึ่งบอกอีกรอบนะครับถ้าเราเจอไฮยาเตะเจอพวก ไอรินะครับแนะนำว่าล็อกชิลไม่ต้องออกก็ได้นะครับ <coughs> ไม่ต้องตาม top serv ก็ได้เพราะว่าคือมันดีจริงมันแข็งจริงแต่ว่า บางทีมันออกไม่ได้มันแบบกดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โลเด้งเต็มเลยแต่ไอริแม่งฟันปุ๊บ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 โลไม่ช่วยส้นตีนเลยครับไอริตีเป็น true damage พัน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 ตายอยู่ดีนะครับก็ดูที่เกมด้วยว่าเกมไหนควรออกเกมไหนไม่ควรออกนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมลิโป้นะครับต่อมาในส่วนพลังแฝงเนี่ยก็ Shadow Blade นะครับเร่งความแรงในการโจมตีหรือใช้ skill นะครับเวลาเราพุ่งยิ่งพุ่งเยอะยิ่งได้ damage เยอะนะครับ skill 1ฮึดฮัดโฮ3ทีก็ stack Shadow Blade เต็มพอดีนะครับก็จะได้ damage ทุยได้ damage มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ Deadly Claw ก็จะได้ damage มาเหมือนกันแล้วก็ Devil Awakening อย่างที่ผมบอกไปเนาะใช้ skill 1 skill 2ให้ครบแล้วก็เปิด ulti เสร็จปุ๊บ skill 1 skill 2จะรีไวขึ้นก็แบบใช้ combo ได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ <coughs> โอ้โหโควิดแม่งไม่หายสักทีไอตลอด <coughs> ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Devil Awakening แล้วก็จริงๆบางคนใช้เป็นในส่วนของดาบปักซึ่งถ้าถามว่าดาบปักดีไหมดาบปักก็ดีครับแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะลิโป้เป็นตัวละครที่ skill 1 skill 2หมด max ปุ๊บเปิด ulti เปิด ulti ปุ๊บมันจะรี cooldown skill 1 skill 2อ่ะคือ Devil Awakening อ่ะมันเด้งเลือดเยอะจริงครับมันเด้งเลือดมันเจาะเกราะเพิ่มให้ 15% ถูกป่ะแล้วก็มันมีวิ่งเร็วให้อีกนะครับแต่ว่า เด้งเลือด บวกเจาะเกราะ 15% กับใช้สกิล1สกิล2ได้รัวๆ ผมว่าใช้สกิล1สกิล2ได้รัวๆเนี่ยจะให้ damage เยอะกว่านะครับ เพราะงั้นผมมองว่า Devil Awakening ดูกินขาดกว่า ตรงข้างล่างครับเอามาเป็นแข็งก็ได้ฮิวก็ได้แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วก็ Gunslinger ครับในการเร่ง damage แน่นอนนะผมไม่ใส่มันเป็น minion kill แน่นอนเพราะว่าลิโป้เอามาเข้าป่าเนาะหรือว่าจะไปยืนเลนเนี่ยยังไงก็ minion kill ก็ไม่คุ้มเพราะลิโป้มันเคลียร์ creep ไวนะครับเราใช้เป็น Gunslinger ดูจะคุ้มกว่านะครับแนะนำมาก็ อ่ะโอเคก็เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมใช้อันนี้นะครับส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันทั้งเซตไอเทมของเขาแล้วก็พลังแฝงนะดูแบบไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่แต่ก็ถ้าคิดว่า work ก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่ห้ามนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใครที่อยากเร่ง damage แรงๆเป็นลิโป้สาย damage นะครับก็เป็นอันล่างสุดเป็นอันตรงนี้นะครับก็จะเร่ง damage ในตอนกลางเกม late game ได้แรงมากๆเลยเพราะมันแรงตาม damage นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะในส่วนของพลังแฝงนะครับในส่วนของ rune สุดท้าย rune เนี่ยอันนี้ผมใส่ตาม top serv แต่จริงๆอ่ะ ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมจะใส่เป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw ไปเลยนะครับเป็น damage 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 ไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ตาม top serv ที่ผมเล่นในเกมนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นOnslaught เนาะเท่าที่ดูจะเป็น Onslaught 8 เม็ดนะครับ Rage 2 เม็ดนะครับแล้วก็เป็น Spirit 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดนะครับจะเป็นประมาณนี้จะเป็นเน้น เจาะเกราะมีห้อยขี้นะครับแล้วก็ตีเร็ววิ่งเร็วนะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยจะเป็นเห็นไหมสปิริตซึ่งถ้าใครอยากเล่น damage โดดๆไปเลยแบบที่ผมบอกก็เป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw นะครับอาจจะห้อยตรงกลางมาเป็น Rage 1เม็ด2เม็ดก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าตรงกลางเป็น Assassinate จะแบบแรงบึ้มๆมากกว่านะครับสายสปิริตมันจะเป็นเน้นแนวตีนะครับแต่ว่าสาย Assassinate มันจะเป็นแบบใช้สกิลโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะก็แรงแล้วนะครับก็แล้วแต่จะเลือกแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมอีกทีนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมแล้วก็การทำ combo ของรูปูหรือว่าลิปโป้โอ้โหใหญ่จังใน patch ปัจจุบันสายกึ่ง tank กึ่ง damage ใน patch นี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเก่งมากๆยิ่ง combo กับเซเนียลเนี่ยโอ้โหเกือบจะเป็นอมตะกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูวิธีการเล่นของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยผมต้องบอกก่อนว่าลิปโป้เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยอัพสกิลผมแนะนำอัพ1นำเนาะใช้สกิล1 1ทีตี1ครั้ง1 1ทีตี1ครั้ง1 1ทีตี1ครั้งประมาณนี้ฟาร์มไปเรื่อยหาเงินไปเรื่อยในช่วงต้นเกมแล้วก็ส่วนตัวผมเริ่ม buff ฟ้านะครับจะเริ่ม buff ฟ้าเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กแท็กตรงกลางนิดนึงแล้วก็เอาตัวเล็กเอา buff แดงเอาตัวเล็กอะไรเงี้ยเวล4เสร็จปุ๊บก็ไปเดินบวกไปเดินหาบวกได้เลยนะครับสำหรับตัวละครของนิปโป้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวละครที่จะเก่งหลังเลเวล4คือตอนเวล3เนี่ยเวล1เวล2เวล3เนี่ยมันก็เก่งแหละนะครับแต่มันไปไล่ฆ่าไปบวกอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเป็นไม่ได้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับให้มันมี ulti ตัวมันจะเก่งถ้ามี ulti เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของลิปโป้ขอบอกแบบนี้แล้วกันนะครับลิปโป้เนี่ยไม่ว่าจะใช้ skill อะไรไปก็ตามเนี่ยหลังจากใช้ skill เสร็จปุ๊บลิปโป้จะตีเร็วขึ้นนะครับประมาณ 10% ป่ะหรือว่า7วะ patch นี้น่าจะ7นะครับเก็บ stack ได้สูงสุดถึง10 stack นะครับก็คือใช้ skill เก็บ stack เรื่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วมาประมาณ 70% ถ้าใช้เต็มนะครับต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากฟาร์มตะมุตะมิไปก่อนนะครับ skill 1ก็เป็น skill คือทัดโฮครับผมเรียกแบบนี้พุ่ง1ทีเป็น damage พุ่งอีก1ทีเป็น damage พุ่งอีก1ทีเป็น damage บวก stun นะครับก็ใช้ skill 1 1ทีตี1ครั้ง skill 1 1ทีตี1ครั้งเลยแบบนี้ผมชอบมันแรงดีนะครับ skill 2ก็ปา slow ใส่ศัตรูแค่นั้นนะครับก็เป็นแบบ damage slow นะครับ skill 2จะถูกลด cooldown ถ้าเราโจมตี skill 1โดนศัตรูหรือตีปกติโดนศัตรู skill 2จะลด cooldown ทันทีประมาณนี้นะครับเปิด ulti ปุ๊บก็ล้างสถานะส้นตีนอะไรต่างๆของเราแล้วก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตีดูดเลือดแรงขึ้นด้วยประมาณนี้ <coughs> เนี่ยนักสู้พันข้าวเหนียวอะ เกมนี้น่าจะแวนเม็ดม่วงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็อย่างที่เห็นเนาะเวลาลิปโป้เล่นก็ไม่มีอะไรมากครับเข้าไปก็1 1 1ตีหรือว่า1 1 2ตีแล้วก็ทุบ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 นะครับ skill 2ลด cooldown เล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับไม่ได้เล่นยากนะลิปโป้อย่างที่เห็นนะครับ เน้นฟาร์มเน้นหาเงินไปเรื่อยๆนะครับ combo ก็เดี๋ยวเรามาลองดู combo ลิปโป้กับเซเนียลผมบอกเลยว่าโอ้โหแรงจังเลยนะฮะแรงสุดๆไปเลย combo นี้เพราะว่าต้องบอกนี้ลิปโป้เป็นตัวละครที่เป็นแนวกึ่ง fighter กึ่ง tank กึ่ง assassin สำหรับผมนะคือมันสามารถที่จะรับ damage ได้ทำ damage ได้นะครับมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวกับตัวละคร carry เกือบทุกตัวในเกมนี้เลยเพราะ damage มันมีแล้วมันเนี่ยตายยากนะครับด้วยความที่ตายยาก damage มีเนี่ย carry จะกลัวแต่ว่าบางทีถ้าแบบมันโดนขวางเยอะเนี่ยมันก็เข้าไปไม่ถึงตัวนะครับ patch นี้ครับเซเนียลกด warp ลงหัวลิปโป้ปุ๊บจังหวะที่เซเนียล warp เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาทำให้ลิปโป้เนี่ยอึดขึ้นไปมีเกราะเพิ่มระยะเวลาก่อนเซเนียล warp ลงแล้วถ้าเซเนียล warp ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยนอกจากจะมีเกราะส้นตีนแล้วเนี่ยมันยังมีเลือดเด้งขึ้นมาอีกนะครับทำให้ลิปโป้เนี่ยอึดขึ้นไปอีกนะครับเพราะงั้นจังหวะเข้าของลิปโป้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ confirm ว่าถึงตัว carry แน่นอนแล้วก็จะตายยากมากๆนะครับการเล่นก็เนี่ยฟาร์มไปเรื่อยนะครับไม่ต้องมีอะไรมากหาเงินไปก่อนแล้วก็จังหวะบวกดูเซเนียลอันนี้ผมกดมากับเซเนียลเนาะก็ถ้าเราพร้อมเราบอกเซเนียลมึงเตรียม warp เลยเดี๋ยวกูลงเนี่ยตีฮะดูเลือดฮะดูฮะดูเกาะฮะดูเลือดฮะโอ้ไดฮะไดน่าเกลียดฮะไดสุดใจไตถูกตัดฮะเรียบร้อยนี่เห็นไหมการ combo ก็เป็น combo ที่ผมว่า ค่อนข้างที่จะโดนล้มยากมากๆในช่วงต้นเกมเพราะลิโป้ต้องบอกนี้ว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆหลังจากมี ulti นะครับถ้าลิโป้มี ulti เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ OP มากเพราะตอนเปิดปุ๊บเนี่ยลิโป้จะโดน CC น้อยลงนะครับจังหวะที่ลิโป้เปิด ulti ลิโป้โดน CC น้อยลงลิโป้ตีแรงขึ้นลิโป้ดูดเลือดได้แรงมากๆนะครับ <coughs> ที่สำคัญคือจังหวะที่ก่อนเปิด ulti สมมติเราโดน stun ปุ๊บเราเปิด ulti ปุ๊บคือล้างเลยนะครับ ulti ของมันเหมือน purify เลยนะครับคือแบบกดล้างปุ๊บหายเลยนะครับหรือไอเทมล้างอะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะฟาร์มไวฟาร์มสนุกฟาร์มเวอร์นะครับ ฟาร์มหล่อเท่ฮะฟาร์มสวยฟาร์มแบบตีปกติก็ลด cooldown skill 2ด้วยเนาะตีปกติลด cooldown skill 2 skill 1โดนศัตรูก็ลด cooldown skill 2เห็นไหม skill 2เราจะแบบลด cooldown ได้บ่อยเนาะ เพราะงั้นผมเลยแบบใช้ skill 2อ่ะตี skill 1 skill 1 1ทีตี1ครั้ง skill 1 1ทีตี1ครั้ง skill 1 1ทีตี1ครั้งเห็นปะ skill 2มันก็จะลด cooldown ได้เร็วมากนะครับก็สำหรับผม patch นี้ลิโป้กับเซเนียลน่าจะเป็นอีกหนึ่ง combo ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรนะครับผมคิดว่าน่าจะเอาไต่ขึ้น rank con ในช่วงต้น season ได้ไม่ยากนะครับเพราะอันนี้ผมก็มากดในวันแรกวันที่2ของการ re-rank นี่แหละนะครับมันก็ดู chill เนาะเราก็เจอเม็ดม่วงด้วยนะครับเม็ดม่วงมันก็ไม่ได้กากอยู่แล้วแหละเม็ดม่วงในช่วงต้น season วันแรกๆเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นมันค่อนข้างที่จะเป็น combo ที่ <coughs> ผมมองว่าเก่งกับพวกแบบเนี้ยนะครับเก่งกับพวกแบบ damage แบบ burst ไม่ตายอ่ะถ้า burst ไม่ตายปุ๊บกูใส่ปุ๊บนี่มึงร้องแล้วนะครับเนี่ยดูเข้าฮะเนี่ยเห็นปะเปิด ulti ก่อนมีโล่ขึ้นมาแล้วครับไม่ตายครับเลือดเด้งฮะเลือดเด้งฮะเลือดเด้งจากเซเนียลเลือดเด้งจากรีเซเนียลเลือดเด้งจากอาจจะโรมิงมาช่วยอะไรเงี้ยนะครับก็มาเยอะเอาจริงมาเยอะมากครับตูมตาตูมตาเห็นไหมเลือดเด้งจาก ulti ของเรามีเกาะเด้งนะครับแล้วก็เลือดเด้งจาก ulti ของเซเนียลนะครับแบบเด้งแบบโอ้โห เกือบจะเป็นอมตะเลยมั้งเนี่ย combo นี้เนี่ยนะครับ <coughs> ดูฮะดูฮะ <laughs> ดูฮะ โอ้จะบ้าตายครับนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยลิโป้เซเนียล combo ส้นตีนจัดๆนะ ประมาณนี้เลยฮะ <coughs> ช่วงนี้ลองโควิดไม่หายสักทีนะผมนะใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใน Facebook Live นะครับในไลฟ์สดนะวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะ stream ตอนเช้านะ ส่วนวันปกติก็ stream ตอนเช้ากูพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> บางทีก็อาจจะมา stream ตอนเย็นบ้างนะครับช่วงนี้ก็ใครมีเวลาว่างก็ลองหาเวลาว่างมาดูแล้วกันนะครับหรือจะมาเล่นด้วยกันได้ก็ได้นะจ๊ะ แต่ผมอาจจะโยนหน่อยนะอาจจะไม่ได้เล่นจริงจังเหมือนคลิปสอนเล่นเลยพวกนี้นะครับ <coughs> พอสอนเล่นแล้วก็ทำเป็นแนวแนะนำการเล่นแหละนะครับแต่พอเล่นกับลูกเพจปุ๊บเราก็เคลี้ยงนะครับกลายเป็น JO โยนแทนนะครับเนี่ยเห็นว่าการเล่นก็ไม่มีอะไรครับเคลียร์ wave creep เดินเกมเติมเงินหาเงินเรื่อยๆนะครับดักรอฆ่ารอตบรออะไรได้หมดแหละนะครับลิโป้ ช่วงกลางเกมพอมีขวานเล็กนะครับมีขวานเล็กมี Spear of Longinus มีโอมิอาร์มประมาณเนี้ยนะครับ4ชิ้นแบบอาจจะไม่ได้เต็มมากนะครับหรือ4ชิ้นเต็มๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับยิ่งมีเซเนียลเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่กลัวใครครับเนี่ยเป็นไงเข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปแล้วโกยฮะโกยฮะกวาดลานวัดฮะกวาดลานวัดฮะกวาดลานวัดฮะเรียบร้อย <laughs> บันเทิงผมบอกเลยบันเทิงบันเทิง คือมันแบบไม่มีคนตีเข้าอ่ะเอาจริงไม่มีคนตีเข้าครับคือลิโป้มันแข็งอยู่แล้วด้วยความที่ตัวมันเป็น fighter อยู่แล้วเนาะแล้วก็เรา build item มาเนี่ย Spear of Longinus บวกเลือดโอมิอาร์มบวกเลือดนะครับขวานก็บวกเลือดนะครับแล้วเซเนียลก็บวกเลือด บวกเกราะ ulti ก็เด้งเลือดเด้งเกราะนะครับลิโป้ก็ เอาลงยากมากๆจริงๆนะครับถ้าเซเนียลโรมิงแบบเนี้ยลงมาปุ๊บมันกดถ้ามันมี heal เพิ่มอีกก็เป็น heal เพิ่มมีโล่เพิ่มอ่ะมีโล่ ulti อาจจะมีโล่จาก ในส่วนของไอเทมนะครับไอเทม sup อะไรเงี้ย นะครับหรือบางทีเขาไม่ออกไอเทม sup อันนี้ออกมาเป็นไอเทมล้างก็จะเป็น heal นะครับล้างก็ล้างสถานะแล้วก็ heal ให้ด้วยนะครับก็แข็งแกร่งอะเอาจริงๆแข็งแกร่งแบบมากๆอะนะครับ คอมโบนี่ผมมองว่าเอาลงยากมากถ้าแบบนำมาทีก็แบบขี่แพะไล่เลยครับ คือแบบตีไม่ตายให้เป็นอเลเตอร์จับก็จับไม่ตายถูกปะเพราะมันมีโล่นะครับ warp ลงมาเป็นโล่เป็นเลือดเป็นโล่เป็นเลือดเป็นอะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลือดก็เป็นหมื่นนะครับแล้วดูเกมนี้ผม build ไอเทมมาผมแบบไม่ได้บิวมาเพื่อแบบจะเร่ง damage แบบ 100% นะครับ ผมบิวมาเพื่อมี damage ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า damage ที่ผมมีเนี่ยคือเลือดนะครับถ้าดูจริงๆเนี่ยไอเทมทุกอย่างเกี่ยวข้องกับความถึกของผมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเป็นขวานนะครับเป็น spear เป็นโอมิอาร์มอะไรเงี้ยนะครับชิ้นต่อไปก็น่าจะออกเป็นในส่วนของกันเวทนะครับ ดูฮะดูฮะดูมันเข้าฮะไอเชือกโคตรทุเรศครับ ดูมันเข้าฮะ เป็นไง เป็นไงได้สุดใจสุดๆเลยนะครับแต่แผ่นนี้รู้สึกว่าลิปโป้จะไม่ได้ดูดเลือดปกติ ulti เนี่ยกดปุ๊บตีแรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดกับทุกสิ่งอย่างนะครับแผ่นนี้น่าจะไม่ดูดกับป้อมมั้ง <coughs> ถ้าจำไม่ผิดลิปโป้ไม่ดูดกับป้อมมั้ง แต่ว่าเห็นว่าใช้ skill 1 2 1 2อะไรเงี้ยมันก็ดูดเลือดอยู่นะครับ ตีป้อมดูดเลือดปะ ไม่ดูดแล้วเนาะตีป้อมไม่ดูดเลือดแล้วนะครับแผ่นนี้ก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่าโอเคอยู่ <coughs> โอ้โหต้องขอโทษด้วยที่ไอนะครับช่วงนี้แบบ <coughs> เป็นโควิดนะแต่ไม่ มาทำคลิปก็ไม่มีตังค์นะ ใครสงสารก็แบบมาส่งดาวเปย์ดาวให้กันได้นะครับกับสตรีมเมอร์ผู้น่าสงสารคนนี้นะฮะ เห็นไหมจังหวะผมโดน stun นะครับผมเปิด ulti ปุ๊บนะครับ stun หายเลยนะครับก็คือ ulti มันล้างสถานะนั่นแหละเนี่ยดูไอเทมผมดิเนี่ยไอเทมเซตเนี่ยนะครับแข็งแกร่งเวอร์ครับบอกเลยแข็งแกร่งสุดๆไปเลยนะครับมี damage มีแท้งนะครับมีเลือดยืนมีแบบทุกอย่างอ่ะแล้วก็แบบเรารับแทนเซเนียลได้ด้วยก็คือแบบ สายเนี้ยเซตเนี้ยบิวเนี้ยเราจะเอามาเพื่อเป็นแนวรับนะครับ ยืนรับยิ่งเกมไหนที่เจอ damage แบบเนี้ยนะครับ damage ตะบุตะบิแบบเนี้ย เราแทบไม่ต้องกลัวเลยครับเห็นไหมดูดิดูดิ damage ที่ไม่ใช่ true damage อะนะครับมันจะไม่ทะลุเกาะขาวของเราแล้วก็เกาะของเซเนียลนะครับเกาะขาวของเราก็คือแบบไอเกาะถ้าเราออกล็อกชิลอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ทะลุนะครับเกาะของเซเนียลก็ไม่ทะลุเนาะ ก็โอเคเลยนะครับชิวๆเลย <laughs> ยืนทั้งวันนะครับยืนทั้งวันดูได้ดิได้น่าเกลียดจัดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปริปโป้โอ้โหใหญ่จุงโอ้โหใหญ่จังนะครับใน patch ปัจจุบันบวกคอมโบเซเนียลที่ค่อนข้างจะโอพวงทะลวงตูดมากๆนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอัดคลิปนี้เสร็จเนี่ยตัวผมก็น่าจะไปนั่งเครื่องขึ้นกรุงเทพแล้วเพราะคอมผมพังนะครับ <laughs> คอมผมพัง stream ไม่ได้ก็เดี๋ยวเจอกันใน stream เดี๋ยวผมขึ้นกรุงเทพก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับสวัสดีวันศุกร์มีชัยหิวโหหิวโหหิวนะฮะไปละเจอกันคลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ <coughs> อยากมาเล่นด้วยกันก็อย่าลืมนะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับใน stream วันนี้ไปแล้วครับอยากดูคลิปตัวอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับเดี๋ยวรีบเร่ง ID นี้ให้ขึ้นคอนนะจะได้แบบดูคลิป rank สูงๆขึ้นนะครับอันนี้ต้น stream อยู่เอ้ยต้น season อยู่นะครับโอเคโอเคเจอกันไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับ